สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นรูบิกแบบจับเวลาค่ะขอบคุณแสนรักค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่ม บ้าทำชั้นไหนแล้ว
ชั้นสองครับ
ซิสเต็มได้ชั้น2ไปแล้วนะครับ
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็ดูมือหนูสิครับ
เดี๋ยวก็รู้
ทำไมไม่มีตรง
ถูกแล้วลูก
1 นาที 42 วินะคะหนูได้แล้วนะคะ คุณเอกยังไม่ได้เลยนะคะ ขอลาไปทำให้คุณเอกก่อนนะคะ คุณเอกเขาจะได้ทำเองค่ะ เขาทำนะคะยังไม่ได้ค่ะหนูทำได้แล้วค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Little System ด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆได้หัดกันดูแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ได้เองนะคะเหมือนคุณเอกนะคะ ก็ไปลองหัดกันเองเดี๋ยวก็ได้นะคะ แต่จริงๆคุณเอกเก่งแล้วแต่คุณเอกไม่ชนะหนูค่ะ <laughs> บายบายค่ะเอาว่าทำท่าอย่างนี้เอาว่าทำท่าอย่างนี้หนูทำบายบายทำท่าอย่างนี้